สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ27 ธันวาคม 2564 ครับคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าทีท่าพม่ายึดเมือง พรุ่งนี้ 28 ธันวาคมวันคล้ายวันเถลิงถวัลยราชสมบัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถึงผมไม่บอกก็เชื่อว่าฝังจำคนไทยทุกคนอยู่แล้วแต่ก็อดนำมาย้ำไม่ได้ก็ด้วยจิตกตัญญูของลูกหลานไทยที่ผูกมั่นอยู่กับการกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์นี้ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเมื่อปีพ.ศ. 2310 คือเมื่อ 254 ปีที่แล้วแผ่นดินนี้ก็สิ้นแล้วซึ่งคำว่าราชอาณาจักรไทย ก่อนในทุก 28 ธันวาผมจะเวียนไปถวายเครื่องราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตามสถานที่ต่างๆแต่เมื่อสถานการณ์โควิดระบาดไม่อำนวยถึง 28 ธันวาก็บริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแทน อย่างปีนี้บริจาคเข้ามูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีตามกำลัง 20,000 บาทเพื่อการรักษาผู้ป่วยที่ขัดสนก็อยากให้ผู้ที่มีเงินทองพอแบ่งปันได้ช่วยกันแบ่งปันเพื่อคนเจ็บป่วยที่ลำบากกว่าเราด้านค่ารักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆกันบ้าง เนื้อนาบุญน่ะไม่ได้เป็นเฉพาะกับพระกับวัดเท่านั้นการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันทั้งกับเพื่อนมนุษย์และสัตว์ก็เป็นเนื้อนาบุญเช่นกันฉะนั้นการให้การแบ่งปันไม่เพียงทรัพย์สินเงินทองแม้กระทั่งการให้ความรักความเมตตาความปรารถนาดีต่อกันไม่ผูกพยาบาทจองเวรต่อกันนั่นก็เป็นการให้ที่มีอานิสงส์เป็นบุญด้วยเช่นกัน เพราะโลกหมุน หรอกเราถึงอยู่กันได้ฉันใดก็ฉันนั้นเพราะมนุษย์มีการให้หมุนเวียนต่อกันหรอกสังคมมนุษย์จึงดำรงอยู่ได้ โรงพยาบาลหลวงน่ะนับเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยามเจ็บไข้ได้ป่วยของคนทั่วไปโดยเฉพาะระดับชาวบ้านเมื่อเจ็บป่วยขึ้นมามีเงินไม่มีเงินก็ต้องไปฉะนั้นท่านที่เหลือกินเหลือใช้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เจียดแบ่งเพื่อคนเจ็บป่วยที่ขัดสนตามโรงพยาบาลกันเถอะ ผมไปราชวิถีปีละ 3-4 หนเห็นแล้วก็อึ้งอึ้งในประเด็นทำไมคนเจ็บคนป่วยในแต่ละวันที่มาโรงพยาบาลช่างมากมายเหลือเกินทั้งต่างจังหวัดและก็คนกทม แต่ประทับใจกับแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนของโรงพยาบาลนี้จริงแม้กระทั่งกับพนักงานดูแลห้องน้ำแต่ละคนแต่ละแผนกเป็นพ่อพระแม่พระกันดีเหลือเกินเอาใจใส่คนป่วยมารักษาแบบเสมอหน้ากันหมด เอื้อเฟื้อดูแลพูดจาเพราะมีน้ำใจไม่แสดงอาการเบื่อหน่ายรำคาญคนป่วยระดับชาวบ้านตาสีตาสาเลยเห็นคนล้นโรงพยาบาลแต่มืดแต่ดึกอดนึกไม่ได้ว่าประเทศไทยทำไมถึงมีแต่คนป่วยดูแล้วการสาธารณสุขเรามันกลับหัวกลับหางยังไงพิกลน่าจะปรับแผนเสริมสร้างสุขภาพให้ประชาชนแข็งแรงป่วยน้อยที่สุดแทนทัศนคติสร้างโรงพยาบาลมากๆเพื่อรองรับคนเจ็บป่วยซึ่งเป็นการสูญเปล่ากับปลายเหตุที่ไม่เกิดมูลค่าทางบวกกับอนาคตประเทศพูดกันง่ายๆเน้นสร้างสุขภาพประชากรแต่วัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาวแทนการทุ่มงบไปสร้างโรงพยาบาลไปซื้อยามาคือเพื่อคอย รักษาประชากรในบั้นปลายที่มีมากเกินเหตุก็ต้องมาฝากรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลช่วยคิดเรื่องอย่างนี้ปุ๊บปั๊บแก้ไม่ได้ต้องแก้ระยะยาวควบคู่ไปกับแผนประชากรศาสตร์ที่กำลังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศมากๆถ้าไม่รีบแก้จะเป็นวิกฤตอนาคตประเทศใหญ่หลวงทุกวันนี้สัดส่วนประชากรศาสตร์ไทยขาดสมดุลมากคือเกิดใหม่น้อยเป็นลูกโซ่ถึงการเข้าสู่วัยเด็กวัยเรียนน้อยจะว่าไปนับแต่อเมริกันหลอกตอนคนไทยด้วยแผนให้คุมกำเนิดเมื่อ 30-40 ปีด้วยสโลแกนมีลูกมากจะยากจนส่งผลให้ไทยเป็นประเทศคนแก่ขณะนี้ ผลที่เห็นชัดวัยเรียนวัยหนุ่มวัยทำงานมีน้อยจะไปมากในวัยกลาง คนวัยแก่และมากสุดในวัยชราทุกวันนี้เราได้ยินคำว่ายุบโรงเรียนเพราะไม่มีเด็กเรียนยุคเฟื่องฟูมหาลัยหมดไปเพราะมีวัยหนุ่มวัยศึกษาเข้าสู่ระบบลดลงเราได้ยินคำว่าขาดแคลนแรงงานเราจะได้ยินคำว่าคนแก่รอสวัสดิการเราจะได้ยินคำว่าผู้สูงอายุและได้เห็นบริษัทประกันแย่งกันหากินบนความตายของคนสูงอายุด้วยการสร้างรูปแบบจูงใจดูดเงินประกันยิ่งสังคมยุคนี้คนมีฐานะมีการศึกษาแต่งงานไม่มีลูก ถึงมีก็มีไม่เกิน 1-2 คนยิ่งน่าห่วงทั้งอันตรายต่อศักยภาพการดำรงอยู่ของชาติอย่างมีศักยภาพเพราะคนไทยมีแต่รุ่นแก่รอตายมากขึ้นขณะเดียวกันรุ่นที่จะเกิดเข้ามาทดแทนหรือเป็นรุ่นเพิ่มประชากรนั้นมีน้อยมาก คุณอนุทินทำกัญชาสิ่งต้องห้ามเป็นร้อยปีให้เป็นสิ่งใช้ในวงการแพทย์สำเร็จได้วันนี้นับเป็นผลงานรูปธรรมจับต้องได้อย่างหนึ่งลองหารือท่านนายกหาวิธีการแก้ปัญหาเรื่องประชากรศาสตร์แล้วผลักดันเข้าสู่ขั้นปฏิบัติการตามแผนเสียตอนนี้อีกสักเรื่องเถอะ ทำคุณตอบแทนประเทศนะครับอย่าไปคิดหวังเสียงสรรเสริญเฉพาะหน้าเพราะมันจะไม่งอกให้เห็นดอกเห็นผลปุ๊บปั๊บแต่มันจะเป็นผลในอนาคตอีก 15-20 ปีข้างหน้าไม้ล้มลุกปลูกอวดดอกเพราะเฉพาะหน้ากันเยอะแล้วภูมิใจไทยถ้าต้องการเป็นพรรคยั่งยืนคุณอนุทินผลักดันแผนเพราะประชากรศาสตร์เป็นต้นไม้ยืนต้นให้ประเทศอีกสักต้นสิครับการเมืองรอบ 20 ปีแป๊บเดียวเองแต่ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นหรอกเมื่อแผนสร้างประชากรสร้างชาติของรัฐบาลบนการขับเคลื่อนด้วยสาธารณสุขผสมเป็นจริงเป็นจังผมเชื่อทุกฝ่ายจะยอมรับวิสัยทัศน์คุณอนุทินในระดับผู้นำทางบริหารประเทศด้วยเนื้องานรูปธรรมจำดาบวิชัยได้ไหมดาบวิชัยคือร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์เมื่อปี 2530 ใครๆเขาก็หาว่าแกเป็นตำรวจบ้าเสร็จงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนปลูกต้นไม้อำเภอปรางกู่ศรีสะเกษได้ชื่อว่าดินแดนแห้งแล้งที่สุดของประเทศดาบวิชัยปลูกต้นไม้ของแกไปเรื่อยคนเดียวตามริมถนนสองข้างทางวันละต้นสองต้นท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะหยันของคนพบเห็นรวมแล้วกว่า2ล้านต้นในระยะเวลา10ปีวิกิพีเดียบันทึกไว้ว่าพ.ศ. 2531 เป็นต้นมาทุกเช้าและหลังเลิกงานของวันดาบวิชัยจะขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนปลูกต้นไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆในอำเภอปรางกู่ในระยะแรกในสายตาชาวบ้านเขาถูกมองว่าเป็นคนบ้าแม้จะถูกสังคมมองไปในทางเช่นนั้นเขาก็ยังคงปลูกต้นไม้อยู่เรื่อยไปพ.ศ. 2541 เป็นต้นมาสังคมเริ่มเห็นผลจากการปลูกต้นไม้ของเขาเกิดโครงการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเพื่อส่วนรวมเกิดขึ้นได้แก่การรณรงค์ปลูกต้นยางนาเพื่อเอาไว้สร้างบ้านเรือนรณรงค์ปลูกต้นตาลซึ่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์รณรงค์ปลูกต้นคูนต้นไม้ประจำภาคอีสานและประจำชาติไทย และรณรงค์ให้เปลี่ยนการทำนาปีเป็นไร่นาสวนผสมจนอำเภอปรางกู่กลายเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งต้นไม้ที่เขาปลูกนั้นสามารถสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในอำเภอได้พ.ศ. 2543 ประชาคมอำเภอปรางกู่ทั้ง 10 ตำบลได้พร้อมใจกันลงมติให้ใช้ 4 โครงการรณรงค์ดังกล่าวเป็นคำขวัญของอำเภอปรางกู่ที่ว่าปรางกู่อยู่ในป่ากลาง ป่ายางกลางดงตาลบานสะพรั่งดอกคูณบริบูรณ์ไร่นาสวนผสมดาบวิชัยที่ใครๆว่าแกบ้าเกษียณเมื่อปี 2549 แต่ก่อนเกษียณได้รับพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษเป็นร้อยตำรวจตรีจากการอุทิศตนต่อประเทศชาติเมื่อปี 2548 เนี่ยเป็นตัวสะท้อนคนสร้างชาติแท้จริงกรณีวิกฤตประชากรของไทยขณะนั้นชาติกำลังต้องการคนอย่างดาบวิชัยท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขลองเป็นดาบอนุทินโลกอาจไม่จำแต่ถ้าทำสำเร็จไทยทั้งชาติจำท่านได้แน่เวลานี้ไทยร้องขาดแคลนแรงงานจนต้อง import แรงงานเข้ามาเราเสียเอกราชศักยภาพประเทศทางแรงงานให้เขมรพม่ายึดครองไปเรียบร้อยแล้วแต่แผนแก้ประชากรไทยขาดรุ่นยังไม่ได้รับการแก้ไขเป็นรูปเป็นร่างฉะนั้นถ้าคุณอนุทินจะเป็นดาบวิชัยให้การสาธารณสุขบุกเบิกสร้างประชากรไม่เกิน 15 ปีทั้งภาครัฐภาคเอกชนโดยเฉพาะภาคธุรกิจอุตสาหกรรมจะเหมือนชาวบ้านปรางกูที่ขานรับดาบวิชัยเมื่อเห็นดอกเห็นผลจากคนบ้ากลายเป็นผู้อุทิศตนต่อประเทศชาติกล่าวขานเป็นตำนานไทยตำนานโลกทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนทัศนคติจากลูกมากจะยากจนให้เป็นประชากรสมบูรณ์เพิ่มพูนพัฒนาชาติให้ได้ไม่อย่างนั้นพม่ายึดเมืองแน่นี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 27 เดือนธันวาคม 2564 น่าคิดนะครับคุณผู้ชมครับเวลานี้ภาคแรงงานของเรานั้นขาดแคลนแรงงานแล้วก็แรงงานที่เข้ามาทำงานในภาคแรงงานในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่ก็มาจากพม่าแน่นอนครับนี่แหละครับนี่เป็นการยึดเมืองยึดประเทศโดยที่เราไม่รู้ตัวหันหน้าไปทางไหนเวลานี้ก็เห็นว่าประเทศไทยเรานั้นเต็มไปด้วยพม่าแล้วก็ชนชาติอื่นๆนะครับที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยไปที่ไหนเนี่ยครับเวลานี้เราเห็นป้ายต่างๆนั้นมีภาษาพม่าเต็มไปหมดนี่แหละครับเลยเป็นที่มาที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินก็บอกว่า เวลานี้นั่นแหละพม่ากำลังยึดเมืองเอาละครับฝากไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลลองคิดเรื่องของประชากรศาสตร์ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนผมเชื่อว่าเวลานี้เราต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำมันอาจจะไม่ได้เห็นผลเฉพาะหน้าแต่ในอนาคตระยะยาวนั้นเห็นผลแน่นอนครับ